การประชุม JBC ขณะนี้นะครับยังไม่เริ่มแถลงข่าวนะครับโดยสื่อมวลชนแต่ละสำนักนั้นต่างก็จับตาในเรื่องของการแถลงข่าวว่าผลสรุปการประชุมนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดครับ การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC สมัยวิสามัญที่จัดขึ้นณโรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทจังหวัดจันทบุรีเป็นวันที่สองของการประชุมโดยการประชุมวันสุดท้ายนี้ถือว่าเริ่มช้ากว่ากำหนดเกือบหนึ่งชั่วโมงครับซึ่งตามกรอบที่ระบุไว้ว่าการประชุมในวันนี้อาจจะเสร็จสิ้นในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและคาดว่าจะมีการแถลงข่าวช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาแต่ก็ต้องมีการเลื่อนออกไปนะครับท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนที่มารอติดตามทำข่าวอย่างใกล้ชิดแต่อย่างไรก็ตามครับตลอดการประชุมสองวันมานี้ก็มีเรื่องที่จะต้องมีการติดตามกรณีบ้านหนองจานและกรณีบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยที่จะต้องผลักดันชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำดินแดนออกไปรวมทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยชายแดนเช่นการจัดทำรั้วเขตชายแดนการเร่งรัดการแก้ไข ที โอ อาร์ สองพันสาม ในการนำเทคโนโลยีไลด้ามาใช้ในการจัดทำแผนที่ซึ่งเทคโนโลยีไลด้าเป็นการสำรวจระยะไกลที่ใช้แสงเลเซอร์ในการวัดระยะทางและสร้างภาพสามมิติที่มีความละเอียดสูงเพื่อสร้างแบบจำลองสามมิติสำรวจภูมิประเทศการแจ้งเพิ่มเติมในในส่วนของกัมพูชาครับขออภัยครับการแจ้งเพิ่มเติมให้กับทางกัมพูชาครับให้ทราบว่าทางไทยนั้นจะสร้างรั้วแนวเชื่อมหลักเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเห็นตรงกันครับ ซึ่งขณะนี้นะครับการแถลงข่าวนั้นก็ยังไม่ได้มีการแจ้งเริ่มแถลงข่าวแต่อย่างใดครับมีรายงานมาว่าขณะนี้การประชุมก็คาดว่าน่าจะใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะครับซึ่งสื่อมวลชนนั้นต่างก็รอติดตามครับในเรื่องของผลการประชุมว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ